บอสตัวนี้ใช่ไหม
บอสที่อยู่ตรงจุดแดงกลาง map ครับ
บอสที่เจ้ตายบ่อยๆอ่ะ
นั่งขุด
ย้ำ ทำไมมันไม่ตี
ทำไมเจ้ตายอ่ะ
ไม่ตาย มันไม่ตี
กระชากหลบ
ต้องปิดปิด เอ ที ที ก่อน
อ๋อปิด เอ
ใครเปิดจะเปิดให้นะ
เฮ้ยมันก็
ใครเปิดแล้ววะ
นุกนุกนุกงอบตามมา
ไฮเปอร์เอ็กมันบัตพันหกทำไมมันขึ้นถึงสามสาม
นุกมึงว่างเปล่าลากเปล่าแต่เดี๋ยวกูไปขี้ก่อน
เดี๋ยวลากเดี๋ยวลาก
เฮ้ยแปด
โอ้เห็นคนเรียนขุดอยู่ไปจะกินสักหน่อย
เดี๋ยวกูมา ไปอยู่ดิที่ห้องไป
โอ้เลือดห้าร้อย
เออ
นี่จะมีคุยอะไรอีกไหม
อืม เรื่องกำหนดการ เขาเรียกว่านะไอ อีเวนต์เพิ่มอัพอัพพลังเหรออาทิตย์หน้า
อืม
เกียนจะยังไงดีคิดว่า
ไอ้กำกำหนดกำหนด เค พี ไอ
ให้ทุกคนช่วยช่วยกันกำหนดไหมควรจะมาตรฐานที่เท่าไหร่
เราไม่มีอะไรแล้วใช่ปฏิมีแต่บอสใช่ไหม
อ่าคุยอยู่พี่กำลังจะคุย
โอเคโอเค
ตีบอส เนี่ยตอนนี้มีใคร อยากกำหนดไหมว่ามาตรฐานเราต่อไปอาทิตย์หน้าก่อนวอลเราจะเอามาตรฐาน เท่าไหร่
ตอนนี้เลเวลเลเวลน้อยสุดของกิวเราคือเท่าไหร่
ไม่ชัวร์ แป๊บนึงนะ
พี่ชัดปะ
เออมีคนท้าหนึ่งหนึ่งกับหัวกิวเทเลทบี้บอกถ้าแพ้ยุบแคน
ไปสิวะ
เรื่องอะไร
มาตรฐานเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้ก่อนมาตรฐานเราจะเอายังไงกันดี
พี่อยากได้เวลหกสิบอ่ะแต่อย่างบางคนที่เขาอยู่น้อยอ่ะก็ก็ไม่อยากไปบีบรัดอะไรเขาขนาดนั้น
วันละเว วันละ
ผมเห็นด้วยนะว่ามาตรฐาน
วันละเลว วันละเลเวลเยอะไปไหม
ไม่เยอะพี่ไม่เยอะ
น่าจะเอาสักห้าสิบหก เพราะว่า ผมจำได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วผมห้าสิบหกอาทิตย์นี้ผมได้แค่หกสิบสอง ถ้าแบบ
ถ้าความดีๆได้วันละเลเวลนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ห้าตั้งแต่ห้าสิบเป็นต้นมา
หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าไม่ไม่หนักมากนะสามวันสองเลเวล
คือคืองี้ครับเอ่อผมลองทำตามที่พี่บอกนะครับ
แต่ผมบอกว่าแต่ผมมองว่าถ้าสามวันต่อเลเวลอ่ะอย่างนั้นอ่ะคือไม่ได้เล่นเลยนะ
ไม่ใช่สามวันสองเลเวล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาฟังฟังฟังคุณเอ็มเมื่อกี้ก่อนคุณเอ็มพูดใหม่ฮะ
คือ คือผมเข้าไปแล้วมันเจอจีนกดอะครับมัน ฟาร์มใน เอ่อจัตุรัสไม่ได้เลยนะ
หมายถึงตอนคราวที่แล้วเหรอ
ไม่เมื่อวันนี้ครับผมลองเข้าไปฟาร์มเจอจีนกดตลอดเลย
ฟาร์มที่ไหนครับ
ไอ้จัตุรัส
ถ้าเป็นหนึ่ง F โดนแน่ๆคนเยอะ
ไปฟาร์มเวลอะครับ ไม่ F
ตอนนี้มัน
สอง F นะสอง
ตอนนี้เรามีปัญหาถ้าทิ้งไว้โดนจีนกดแน่นอน
ก็ใช่
ผม ไอ้สอง F ห้องประสบการณ์หนึ่งสองสามเข้าไม่ได้เลย
ผมว่าไอ้เรื่อง อะไรนะเรื่องอุ้ยตายเลย
อุ้ยอะไรวะ
เรื่องที่ว่าโดนจีนกดผมว่ามันเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไรอะ
คืองี้คือถ้าถ้ามันเจอปัญหาแบบนี้ย้ายไปอยู่กิวลองเราไหมไปเก็บเลเวลแล้วแล้วเราก็มาคุยกันเพราะว่าถ้าถ้าเราโยนวอลไปอีกอ่ะมันมันก็จะโดนอีกอีกทางอีก
ไม่ไม่เรื่องวอลเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดเรื่องวอลก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยเรื่องวอลอาจจะไม่โยนก็ได้เดี๋ยวดูกันก่อน แต่เรื่องเวลอันเนี้ยผมคิดว่า ถ้าสมมติว่ามันโดนกดจริงๆผมว่ามันต้องมีวิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเองอ่ะ
ฟาร์มฝึกฝน
อย่างเช่นแบบอย่างเช่นแบบว่าเราต้องเก่งขึ้นแอปอยู่ ฟาร์มฝึกฝนก็ได้ ฟาร์มฝึกฝน
นี่มันตี พี เค
แม่โทรมาเหรอ
ฟาร์มฝึกฝนก็ได้เนี่ยไม่โดนฆ่า ง่ายๆมีวิธีแก้ปัญหา
เนี่ยผมผมแนะนำนะคือคือผมก็เวลเวลเวลจัตุรัสที่ฝึกฝนมาก็คือจากห้าสิบตรงนี้
ที่แอปแอปแอป
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้ลาบบัฟหนีอีกแล้วโคตรขยะ
ถามไม่ทางตาร้อยมาแบบอะ
โอเคครับจะไปตามฝึกฝนเอาครับ
ก็ที่ผมดูก็คือ มัน มันทำได้ครับถึงถึงแม้ว่าจะไม่ได้เน้นที่ห้องจัตุรัส ผมมองว่าอย่างฟาร์มมอนแบบธรรมดาวันหนึ่งถ้าหาจุดเหลี่ยมดีๆที่มอนมันจะเยอะครับ คือวิธีของผมก็คือ ถ้าฟาร์มไหวแล้วได้ของด้วยก็คือจะฟาร์มในห้องที่ห้องมันเล็กแล้วมีบอสนะฮะ เราจะตีบอสได้ตลอดแล้วเราก็จะได้ของอัพตัวด้วยอันนั้นน่ะ ทำให้เราพัฒนาได้ไวแต่เราก็ฟาร์มต่ำกว่ามอนสัก สิบแปดเลเวลจากจากเลเวลเราอะเพราะเราได้รัดแน่นอน ผมจะฟาร์มแบบสไตล์แบบนั้นน่ะ มันจะขึ้นมันจะขึ้นไวมากนะแต่ถ้าสมมุติว่าของแบบถึงถึงเลยแบบฟาร์มต่ำกว่าเลเวลตัวเองสัก สิบเลเวลได้เงี้ย แบบสบายก็ ก็ไวกว่าที่ผมบอกอะ แต่วิธีของผมก็คือฟาร์มต่ำกว่ามอน ประมาณ เมื่อก่อนนะประมาณสิบแปดสิบเก้าเลเวลแต่ตอนนี้ผมฟาร์มได้ประมาณสิบห้าเลเวล มันต้องลองดูฮะแต่ววิธีดูของผมก็คือ ดูห้องที่มันมีบอสนะฮะ แล้ว เป็นห้องเล็กๆเป็นห้อง เป็นพื้นที่วงกลมฮะเป็นห้องเล็กๆแล้วบอสเกิดมันจะฆ่าบอสได้แล้วคือในการอัพอัพของฮะเวลาฟาร์มของเนี่ยเวลาฆ่าบอสเนี่ยมันได้ขยะแน่ๆ
อันนี้พูดถึงในกรณีที่ปล่อยบอททั้งปล่อยปล่อยบอทใช่ไหม
ใช่ใช่ ถ้าถ้าในกรณีปล่อยปล่อยปล่อยบอทอะเพราะว่าเอาจริงนะวันเนี้ย ผมเวลหกสิบสามอะผมปล่อยบอทตั้งแต่ ผมปล่อยบอททั้งวันอะวันเนี้ย ผมไม่ได้ไปทำไดอารี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ผมได้มาประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์อะ ผมเลเวลหกสิบสามนะผมได้มาหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมโอเคครับ
ผมว่ามัน สำหรับเลเวลหกสิบสามขึ้นมาเลเวลหกสิบสี่มันมันถือว่าได้เยอะนะ แล้วในวิธีของผมคือ ถ้าถ้าเป็นเลเวลอย่าง พวกพวกพี่เงี้ยเลเวลแบบห้าสิบต้นๆเงี้ยมันมันน่าจะขึ้นได้อะมันไม่น่าจะยากเกินไปขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าอย่างสมมุติว่าคนเลเวลหกสิบ up เงี้ยแล้วเขาไม่มีเวลาเงี้ย สามวันสองเลเวลอ่านั้นนะก็คือเป็นเป็นเป็นเหตุผลที่คนเล่นปกติเขาก็ทำ ประมาณนั้น แต่ถ้าสมมติว่าเลเวลต่ำกว่าหกสิบสักเลเวลห้าสิบต้นๆอย่างเงี้ยห้าสิบหกอย่างเงี้ยผมมองว่ามันก็สามารถฟาร์มวันละเลเวลได้หรือว่าเจ็ดวันหกเลเวลอย่างคนเมื่อกี้ที่พูดมาตอนที่เขาบอกว่าเลเวลห้าสิบหกแล้วทีนี้เป็นเลเวลหกสิบสองเนี่ยฮะ คือเขาก็ วันละเกือบเลเวลอะแล้วถ้าเรารู้ trick เยอะๆอะ ซึ่งมันก็มาคุยกันได้อะถ้ามาถามผมผมรู้ผมก็บอกอะ เออ ก็ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเรื่องเลเวลที่วันละเลเวลอะครับ
คือคือเลเวลอะถ้าเก็บในห้อง ประสบการณ์แล้วมันมีปัญหาเราหนีไปห้องฝึกฝนใช่ไหมฮะ แล้วก็ในรับแรเก็บเลเวลก็ได้เลเวลเยอะและได้ของเยอะด้วยนะ
ใช่แต่แต่
แอปมา
แต่ในมุมมองผมของรับรับแรนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ
แอปมาว่ะ แม่ง warp หนีแล้ว
ความเห็นส่วนตัวสำหรับผมในรับแร ถ้าเป็นไม่ได้อะถ้าเราลงเวลาที่มันไม่มีคนแล้วเราไปฆ่าบอสอ่ะคือสิ่งที่ได้ประโยชน์ที่ดีกว่าในการ ฆ่ามอนแต่มันเสียตรงที่ว่ามันไม่ได้เลเวลก็จริงฮะ แต่ถ้ามองในระยะยาวถ้าเราฆ่าบอสไปเรื่อยๆเราได้สมุด skill ใช่ไหมเราเปิดกล่องเราได้สมุด skill เรา up skill level สูงอะเพราะว่าถ้าสมมติว่าในในอนาคตอีกสักสองอาทิตย์อะทุกคนแม่งเลเวลตันที่เจ็ดสิบ ความต่างของการเล่นเกมเนี้ย มันจะอยู่ที่ skill ล้วนๆแล้วอะ
อันนั้นใช่แต่ผมมองว่าตอนเนี้ยแต่ละคนมันโฟกัสจุดเดียวกันไม่ได้อะผมมองว่าสำหรับเขาตอนนี้เขาต้องเร่งเลเวลก่อน
ก็ก็ถ้าเร่งเลเวลตามที่พี่บอกอย่างนั้นก็ไปฟาร์มเลเวลที่รับแรก็ได้ครับ ถ้าฟาร์ม ถ้าฟาร์มชั้นสองไหวก็ไปฟาร์มชั้นสองอ่ะไปฟาร์มแบบจุดเล็กๆก็ได้เพราะว่ามันก็ได้ของเหมือนกัน
ใช่มอนก็ให้ อี เอ็กซ์ พี ดีแล้วก็
แล้วก็ แล้วก็ถ้าถ้าฟาร์มในจุดที่มันมีบอสเยอะๆอะ ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้สมุดมาประมาณสี่ห้าเล่มอยู่เหมือนกันนะเออที่ผมไปฟาร์มมาเมื่อกี้ก่อนที่จะ war ผมก็ได้สมุดมาห้าเล่ม แบบที่ค่าค่าค่ามอนนะอืม ก็ต้องลองลองดูครับแต่ถ้ามีอะไรก็ เปิดให้ถามได้ตลอดอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยงั้นก็ตั้งเป็นวันละเลเวลไปก่อนแล้วกันสำหรับคนที่เลเวล ห้าสิบถึงหกสิบนะฮะ
ไอแอปใหม่ อะไรของมันวะ
ผมดักแม่งหน้าวาร์ปแม่งก็วิ่งหนีผมมาเข้าไป
ดีดีมีเรื่องเกณฑ์เรื่องอะไรอีกไหมก็คือเกณฑ์ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องเลเวล
เดี๋ยวนะนี่จะเอาวันละวันละเลเวล
สำหรับห้าสิบถึงหกสิบแต่ถ้าหกสิบถึงเจ็ดสิบก็สองสามสามวันสองเลเวลก็ได้
ไม่กิ่งวะไม่ผมว่าช่วงช่วงตั้งแต่เลเวลห้า ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดไปเนี่ยวันละเลเวลผมว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยครับแต่มันทำได้ไงฮะ
ถ้าผมว่าถ้าคนที่เขาเล่น เล่นผมว่าคนที่เล่นตั้งใจอ่ะผมว่ามันทำได้พี่ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้วันละเลเวลอย่างที่ ผมอ่ะผมมาเล่นแบบตั้งใจนะผมอ่ะสองวันเวลนะ แบบว่ากด full ทุกอย่างอ่ะตั้งแต่ห้าสิบอ่ะ จำได้เลยสี่ห้าห้าสิบ
ไม่เข้าใจ
ห้าสอง
อันนั้นอาจจะมีเรื่องของ ของเปิดตั๋วเพื่ออะไรมันหลายๆอย่างแต่ทีเนี้ยผมมองไม่รู้นะผมไม่อยากให้มันตึงจนแบบเกือบขาดอ่ะ เอาให้แบบว่า คือคือคือกำลังกำลังจะบอกว่า
หย่อนหย่อนหน่อยก็
ไม่หย่อนไม่หย่อนครับคือหมายความว่าตึงมันต้อง มันต้องพอดีพอดีหมายความว่า
อาจจะกดดัน
เออใช่มันมันมันอาจจะหนักเกินไปถ้าเกิดว่า
งั้นพอดีของพี่คิดว่าประมาณเท่าไหร่ rate
เจ็ดวันหกเลเวล
ขั้นขั้นต่ำที่พี่ว่าควรจะแบบว่าอย่างน้อยก็ห้าสิบหกให้มันปลดปลด skill ให้ครบอ่ะ
อืมมันก็จะกดดันสำหรับคนเลเวลสี่สิบเก้า
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเลเวลต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะในกิลเราอะ
น่าจะสี่สิบเก้าที่ผมดูเมื่อกี้
ถ้าสี่สิบถ้า
เอเวฟตามผมอยู่ครับ
ที่จริงอะที่จริงอะผมมาอยากให้เกณฑ์อะเป็นหกสิบ
อยู่ไหนอยู่ไหน
หรือไม่ต่ำกว่าเวลโลก
ครับหลัง
ไม่ต่ำกว่า top ร้อยของเวลโลกอะ สมมติเวลโลกเรามาดูกันวันอังคารเวลโลกเท่าไหร่หกสิบ
แต่พี่พี่อยากให้ช่องโหว่สำหรับคนที่เขาเพิ่งย้ายมาเล่นกับเราไง ก็อาจจะอารมณ์อร่วยได้ตรงนั้น
อันนั้นเป็นคนๆไปพี่เป็นเคส by เคสแต่ไอ้เคสคนเก่าเนี่ยที่ได้ Darksteel ไปแล้วแล้วก็ยังอยู่ ผมคิดว่าควรจะ อ่าฮะเอา case by case ดีกว่าแต่อันเนี้ยพูดถึงคนเก่าที่แบบได้รับ Darksteel ไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วได้มาตั้งนานแล้วคือได้เต็มจำนวนด้วยอย่างเงี้ยมันควรแบบ
โอเค
ขึ้นขึ้นได้แล้ว
เพราะเรามีสถิติอยู่เพราะว่าผมไม่ได้ลบ
โอเคอยู่
งั้นพี่คิดว่าจะให้เป็นแบบว่า รวมทั้งหมดเลยหกสิบหรือยังไงหรือว่าจะเป็นกี่เวล
ว่า
ต่อคนนั้น
ผมว่านะมันควรจะใช้เกณฑ์เดียวกัน แต่ว่าเลเวลต่ำกว่าหกสิบเนี่ย จนถึงเลเวลฮะเราต้องดูไงว่าจะเอาถึงหกสิบเลยใช่ไหมที่ว่าวันละเลเวลอ่ะ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าสักพอถึงห้าสิบแปดคือทุกคนต้องคือต้องได้วันละเลเวลอ่ะจนถึงห้าสิบแปดแล้วห้าแล้วก็ห้าสิบเก้าหกสิบเนี่ยอาจจะให้ไม่เกินสามวันอะไรอย่างนี้ไหมอะไรแบบเนี้ยและหลังจากนั้นหกสิบขึ้นหกสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ย ก็มาดูกันว่าควรจะเป็นเกณฑ์เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย
หรือหรือจะเอาอย่างนี้ไหมพี่คือ
เหนือเฉยนะ
หรือจะเอาอย่างนี้ไหมสมมติว่าตอนเนี้ยมันมีคนหลากหลายเลเวลใช่ไหมเอาของั้นเป็นแบบว่า
จดไว้ได้เราจดไว้ได้ดิ
แบบว่าละแบบว่าห้าเลเวลของทุกคนเลยเอามาตรฐานคือห้าเลเวลจะอยู่เลเวลไหนก็ได้ขอให้ห้าเลเวล
ไม่ไหวขึ้นไม่ได้หกเจ็ดแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เออ
ไม่ก็คืออันนั้นคือเพดานที่เจ็ดสิบไง
เพดานที่เจ็ดสิบ
ฮะ
เพดานที่เจ็ดสิบไง
ใครหกห้าใครหกห้าขึ้นเจ็ดสิบอย่างเงี้ย
เออ
ใครหกหกเจ็ดสิบเพดานคือเจ็ดสิบสมมติใครหกเก้าอย่างเงี้ยก็เจ็ดสิบเพดาน
หนึ่งอาทิตย์เหรอ
ใครหกหกอย่างเงี้ยเพดานคือเจ็ดสิบ
แล้วแล้วและและเกณฑ์อันต่อมาคืออะไรที่ว่าเจ็ดสิบนี่คือตั้งแต่คนที่เลเวลเท่าไหร่
ก็ห้าเลเวลไงพี่
อ่าห้าเลเวล
ห้าเลเวลแต่ขอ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 มากกว่าห้าสิบหกได้ไหมสำหรับคนสี่สิบเก้าแต่ถ้าไม่ทันก็เข้าใจครับก็ไม่เป็นไรก็ร่วมมารวยได้แต่ขอ
ต้องดูว่าพัฒนาขึ้นมาแค่ไหน
เออแต่เดี๋ยวผมจะสรุปเลเวลไว้
ผมมองว่า
เป็นหลักกันนะ
คือยิ่งเลเวลน้อยยิ่งเก็บเลเวลง่ายนะ
ไว
เพราะว่าเราเราพาไปเอาของไกลอยู่แล้วไงก็คือสามารถเรียกเอาของได้ตลอดอ่ะถ้าเขามาร่วมกิจกรรมมาเก็บของมาเก็บกล่องเงี้ยยังไงเขาก็ได้ของฟ้ามันก็เป็นสิ่งที่น่าจะพัฒนาตัวได้ไวอ่ะ
เพราะอยู่เนี้ยอยู่เกียวเนี้ยมันได้สิทธิประโยชน์หลายอย่างเลยมันไม่ใช่แบบว่าแค่มาอยู่แล้วก็
คือตอนนี้คือบอสอ่ะสามตัวต่อวันแม่งกลายเป็นของเราไปแล้วอ่ะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นเกณฑ์นั้นเหนื่อยสุดคือคนที่ตอนนี้เวลหกสิบห้าเวลหกสิบสี่จะเหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยมันมันเชิงวันละเวลอ่ะก็นี่ไงเรามีอยู่เจ็ดวันเรามีโอกาสเจ็ดวัน
ไม่คุณดิ
สามสองวันเวล
วันเวลเนี่ย
มันต้องมันต้องกดตัวจตุรัส
ใช่มันต้องกดตัวเยอะ
พวกนั้นนะ
อ่าฮะ
มันไม่ใช่ทุกคนที่แบบว่ากดวันละสามร้อยห้าสิบแล้วก็กด mileage อีกนะ
เอาเอาถ้าถ้าไม่กดอ่ะมันได้ชั่วโมงครึ่งถูกไหม ถ้าไม่กดได้ชั่วโมงครึ่งเงี้ยมันก็เท่ากับว่าได้ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็สองวันเวลไง
ไม่
วันเวลของวันเวลอะได้อยู่
ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันต้องเล่นมือด้วยนะ
ไม่ไม่แต่แต่ผมมองว่าสองวันเวลอะโอเคนะ
เพราะว่า
วันละห้า
ที่ผมฟาร์มอยู่อะ
มองว่าเก็บได้ว่ะ
ชั่วโมงละหนึ่งจุดหนึ่งจุดแปดถึงสองจุดห้า M ก็แล้วแต่ อันนี้คือกดคูณสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์นะได้ยังได้แค่ สองจุดห้า M ต่อต่อครึ่งชั่วโมงนะ
เยอะนะสองจุดสองจุดห้า M มันเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะนะ
เยอะ
ก็เยอะ
มากนะ
ก็ก็สำหรับผมก็คือเยอะไงแต่สำหรับคนที่ไม่มีคูณไม่มีเซตฟาร์มมันก็จะยิ่งยากเข้าไปใหญ่แบบว่าคนที่แบบว่าตั้งแต่เลเวลหกสิบสี่ขึ้นไปเนี่ย
อันนี้คือ
แล้วเขาอาจเจ็บ
อันนี้คือห่วงคนที่เล่นไม่เป็นถูกไหมก็คือว่ายังไง
ใช่ของคนที่แบบว่า
ตอนนี้ผมมองว่าความสามารถอ่ะผมคิดว่าทุกคนอะทำได้เว้ย
เออคิดว่าเหมือนกัน
มันไม่แบบว่าถ้าสมมติทำไม่ได้จริงๆอ่ะก็ต้องมาดูเคส by เคสว่าไม่ได้เพราะอะไร
คือเหมือนเรา
เกณฑ์ไปก่อนก็ได้
คือคือเหมือนเราตั้งเป้าหมายไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราก็มาคุยกันว่าติดตรงไหนแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเราก็มา train กันใหม่ไงเหมือนในการสรุปเมื่อวานอะไรประมาณนั้นไหมเป็นแบบนั้นไหมคือเราก็ไม่ได้แบบโหดร้ายที่จะแบบเอ้ยคุณไม่ผ่านมาเอ้ยยกเลิก
เราไม่ได้คิดขนาดนั้น
เออ
แต่เราดูว่าบางคนอ่ะมันดูแล้วมันไม่พัฒนาเราก็เลยแค่แค่กำหนดกฎเกณฑ์ไปแต่บางคนที่มันดูแล้วพัฒนาดีก็ไม่ว่าอะไร
ผมก็คิดว่าแบบนั้นคือมันเป็นเหมือนเป้าหมายที่เราคิดไว้อะครับ
ก็เหมือนการตั้งใจไว้อะแหละ
มันเหนื่อย
ก็ถูกเลย
ขอพูดหน่อยได้ไหม
อ่าพูดครับเจมา
มันเหนื่อยนะครับในการ up level อะแต่มันเหนื่อยมากนะมันเหนื่อยเหมือนไม่ถ้าสำหรับคนเหมือนเจเจอย่างเงี้ยแล้วกดดันกดดันมากเลยนะครับที่ทุกคนพูดแบบเนี้ยเจ๊มาใหม่อ่ะเจเจยอมรับว่าเจ๊กดดันนะคือกูจะทำได้ไหมวะ
คือ
อันนี้คือความรู้สึกของของของผู้หญิงคนหนึ่งนะ
เข้าใจ
ที่เพิ่งเข้ามาอยู่นะกูจะทำได้ไหมวะจะผ่านเกณฑ์ไหมจะช่วยทุกคนได้ไหมหรือ
เจ๊เจ๊อันนี้ผมพูดถึงคนเก่าเจ๊ก็คือว่า
อ๋อ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมเอาตอนเนี้ยผมโฟกัสที่คนเก่าอยู่อะ
แต่คนใหม่มันนั่งฟังอยู่ด้วยอะครับ
แล้วก็เรื่องเป็นเคส by เคสด้วยฮะเจ๊
คือสำหรับคนที่ไม่ผ่านคืออย่างในเคสเมื่อวานนะคือเราเห็นคนที่เขาพยายามแล้วเขาทำไม่ได้เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เขาเดินผิดทางคือคือเราก็เปลี่ยนคือ
โอ้เปิดปัญหาแล้ว
โอ้แม่งเลยไปกล่องทองไม่ทัน
ไอแอปมาแอปมา
เอ้า
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เมื่อกี้คือผมกดเซตเลือดแล้วยอมโดนอยู่
เลือดไอแอปก่อน
ไปไปตอนของ
ว้าไปแล้ว
แม่งว้าไปแล้ว
ทุเรศจริงๆเลย
เปิดวอเปิดวอไม่กูกูหมั่นไส้นะ
เอาตาแล้วกดแล้วกดเรื่อย